วิธีการดูนะครับเพื่อนๆก็จะมีนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเขตเรา กรุ๊ปอยู่ตราดกรุ๊ปก็ต้องเลือกแหลมงอบนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นเดือนอันนี้เป็นเดือนพฤศจิเนาะอ่า เราก็มานั่งดูเนี่ยตารางมีแต่ตัวเลขจะดูยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องลองไล่ดูเพราะว่า ระดับน้ำอ่ะ มันจะ สูงเนี่ยมันจะขึ้นแนวเนี้ยจะขึ้นเฉียง สูงสูงสุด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 จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย โอเคสวัสดีครับผมเจ้าชายกลุ่มนะเพื่อนๆครับก็ วันนี้สถานที่แปลกตาหน่อยเนาะ เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ กำลังจะกลับตราด แต่ว่ายังกลับไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> กำลังจะกลับ แล้วเป็นไข้ นะฮะ แล้วก็ไปตรวจ เรียบร้อยนะครับ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เรียบร้อย ของฝากจากเชียงใหม่ ก็ <laughs> ไม่รู้มาจากเชียงใหม่หรือเปล่านะแต่ว่าก็เนี่ยเพิ่งกลับมาแล้วก็เป็นเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ ก็หายแล้วนะครับ นี่นี่หายแล้วเรียบร้อย เป็นเนกาทีฟเรียบร้อยครับแต่ว่าก็พักฟื้นอยู่สมุทรปราการอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้กลับตราด วันนี้ก็เลยเบื่อเบื่อว่างๆเนาะตัดคลิปไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยจะเอามาเอ้ย เราก็เลยจะมา สอนเพื่อนๆนะครับ ดู มาตราน้ำ ระดับน้ำเนาะเพื่อนๆเรียกภาษากลางว่าอะไรอ่ะอันนี้มันคือมาตราน้ำอ่ะก็คือสอนดูระดับน้ำนั่นแหละเพราะหลายๆคนดูไม่เป็นนะครับว่า มันดูยังไงอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้กูจะมาสอน เรื่องการดูตารางเนาะแล้วก็ คือคลิป สอนดูผ่านแอปอะกูเคยสอนไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันแล้วกันเนาะ ก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงแปรปรวน ปิดปิ้วนะฮะ ก็ใครมีอาการอะไรก็ ไปตรวจไปเช็คกันให้เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกเราก็จะไม่ตรวจกันนั่นแหละแต่ว่า มันติดกันหลายคนนะครับก็เลยจำเป็นต้องตรวจให้ แน่ชัดแต่ว่าตอนนี้คือ แฟนกรุ๊ปยัง objective อยู่นะครับยังยังมีเชื้ออยู่ ก็เลยยังไม่อยากกลับบ้านนะครับเดี๋ยวไปแพร่เชื้อที่บ้านอีกนะฮะ ก็เลยพักฟื้นที่นี่ก่อนละกันอยู่สมุทรปราการเนาะ โอเคมาเรามาเข้าเรื่องกัน นะครับก็อย่างที่บอกว่าปีนี้นะครับ ปีนี้กรุ๊ปจะอัปเดต มาตราน้ำนะครับ ทั้งประเทศ นะฮะทั้งประเทศเลย นี่ไม่รู้ใครอยู่ภาคไหนภาคไหนบ้างนะครับไม่ใช่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะ มันเป็นภาคของ น่านน้ำนะครับรอบนี้ เรามีทั้งหมด สามสิบเอ็ด จุดนะครับ สามสิบเอ็ด จุด ตลอดหนึ่งปีเลยแต่ กุ๊บจะลงให้ ทุกเดือน นะครับ ทุกๆเดือนเลยกุ๊บจะไม่ลงทีเดียวตึ้มนะครับสำหรับหลายๆคนเนาะติดตามเพจกุ๊บอยู่นะครับ ทุกแพลตฟอร์มจะชื่อ iKRUFF KT ทุกแพลตฟอร์มเลยเหมือนกันเป๊ะแล้วกุ๊บจะลงตารางน้ำเนี่ย ที่เพจ อย่างเดียวนะครับบางทีก็อาจจะลง TikTok บ้าง บางทีก็ไม่ลงแต่ว่าที่เพจน่ะลงชัวร์ๆนะครับ มีพี่หลายคนเนาะ บอกว่าให้ส่งมาให้หน่อยเขาดูไม่เป็นว่าอันไหนเป็นของจังหวัดเขาเป็นของจุดเขา ซึ่งกูก็จะบอกกลับไปว่ากูก็ส่งให้พี่ๆไม่ไหวเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจะส่งส่วนตัวเพราะว่า พี่ทักเข้ามากันทียี่สิบสามสิบคนและกูส่งให้ กูไปหามาให้แล้ว พี่ๆก็ต้องดิ้นที่จะดูว่าอะไรเป็นของตัวเองนะครับดูโดยที่ดูที่หัวกระดาษ มันระบุไว้อยู่แล้วว่าอันนี้ที่ไหนที่ไหนที่ไหนนะฮะ อย่างเนี่ยของกุ๊บอยู่ตราดมันก็จะขึ้นว่าแหลมงอบตราด พี่ๆหาจุดที่ใกล้เคียงของพี่ๆมากที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าอ่ะสมมติว่ากุ๊บอยู่ ทางลงเกาะกูด แล้วเราจะไปหาจุดเกาะกูดไม่ได้นะครับมันไม่ได้มีทุกจุดในประเทศนะครับมันจะมีเป็นจุดใหญ่ๆอย่างเนี้ย ที่ตราดก็จะเป็นแหลมงอบอะไรอย่างเงี้ย เออสมมุติว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวกูจะบอกมีตรงไหนบ้างเนาะ ก็ อันนี้นะครับเป็นภาคหนึ่งนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ก็คลิปนี้จะยาวเลยนะถ้าเกิดอย่างนั้นอะ เนี่ยภาคหนึ่งจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะมี สันดอนเจ้าพระยาสมุทรปราการป้อมจุลจอมเกล้าสมุทรปราการท่าเรือกรุงเทพกรุงเทพ กองบัญชาการ กองทัพเรือกรุงเทพนะครับอันนี้คือภาคหนึ่งเนาะ ต่อไปภาคสองก็จะเป็นภาคฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่บางปะกงถึงบ้านกรุ๊ปเลยก็คือแหลมงอบเนาะ ก็จะมีปากน้ำบางปะกง ฉะเชิงเทรา เกาะสีชังแหลมฉบังอ่าวสัตหีบอ่าวสัตหีบของชลบุรีนะครับแล้วก็ มาตาพุธปากน้ำระยองของจังหวัดระยองแล้วก็แหลมสิงห์จันทบุรีแล้วก็แหลมงอบตราดนะครับอันนี้คือภาค ภาคสองเนาะ ต่อไปเป็นภาคสามนะภาคสามจะเป็นฝั่ง อ่าวไทยฝั่งตะวันตกนะครับก็คือตั้งแต่ ปากน้ำท่าจีน ลงใต้ไปเลยเนาะก็จะเป็น ปากน้ำท่าจีนสมุทรสงเอ้ยสมุทรสาครนะครับ ปากน้ำแม่กลองสมุทรสงครามแล้วก็ จะข้ามเลยจะไม่มีของเพชรบุรีนะ จะเป็นหัวหิน เกาะหลัก บางสะพานอันนี้คือของประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ เกาะมะโพชุมพรเกาะปราบเกาะสมุยของสุราษฎร์นะครับ แล้วก็ ปากน้ำปากพนัง นครศรีเนาะแล้วก็สงขลาจังหวัดสงขลา ปากน้ำปัตตานีปัตตานี ปากน้ำบางนาราก็คือของนราธิวาสนะครับ แล้วก็ภาคสี่ก็คือฝั่งอันดามันทั้งหมดเลย ตั้งแต่ปากน้ำระนองถึงเกาะตะลุเตาเนาะก็จะเป็นปากน้ำระนองจังหวัดระนองคูรุบุรีเอ๊ะ คูราบุรีนะครับพังงา อ่าวทับละมุพังงา เกาะตะเภาน้อยภูเก็ต ปากน้ำกระบี่จังหวัดกระบี่ ปากน้ำตรังจังหวัดตรังปากเออเกาะตะลุกะเออเกาะตะลุเตาจังหวัดสตูลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ไม่มีภาคห้านะ มีแค่ภาคสี่ที่กรุ๊ปเอ่ยมาทั้งหมดนะครับ ปีนี้ที่เพจกรุ๊ปจะ ลงให้ ทุกเดือนนะครับ กติกาง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติอันนี้ก็คือเดือนมกราเนาะ กรุ๊ปจะลงของเดือน กุมภาพันธ์ ก็คือวันที่ยี่สิบห้ามกราคมกรุ๊ปจะลงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนของเดือนมีนากุ๊บจะลงวันที่ยี่สิบห้ากุมภา จะลงก่อนถึงประมาณห้าวันประมาณนั้นเนาะวิธีดูระดับน้ำนะ ทุกที่ดูเหมือนกันหมดนะครับ วิธีเดียวกันดูเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ระดับน้ำของจังหวัดจังหวัดนั้น นอกนั้นคือดูเหมือนกันหมด มาวิธีการดู โอเคเพื่อนๆมันจะมีเงาหน่อยนะ วิธีการดูนะครับเพื่อนๆก็จะมีนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเขตเรา กรุ๊ปอยู่ตราดกรุ๊ปก็ต้องเลือกแหลมงอบนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นเดือน อันนี้เป็นเดือนพฤศจิเนาะอ่า เราก็มานั่งดูเนี่ยตารางมีแต่ตัวเลขจะดูยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆต้องลองไล่ดูเพราะว่า ระดับน้ำอ่ะ มันจะ สูงเนี่ยมันจะขึ้นแนวเนี้ยจะขึ้นเฉียงเฉียง สูงสูงสุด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 จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย วันที่หนึ่งนะครับโอ้ มันจะมีเงาหน่อยนะเพื่อนๆวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิระดับน้ำต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสาม เราดูว่าไอ้ หนึ่งจุดสาม กับ สองจุดสาม เนี่ยตัวเลขยิ่งห่างกันเนี่ยน้ำขึ้นลงยิ่งดีนะครับหมายถึงว่ามันคือน้ำชอบนั่นแหละ เราต้องมาหาช่วงมันจะมีช่วงของมันน่ะมันจะมีอีลอบของมันอยู่วันที่สองเนี่ยเห็นไหมน้ำเริ่มเสียแล้วเพราะว่าต่ำสุดไม่มีแล้วสิบสามเห็นไหมมันเริ่มเป็นสิบสี่แล้วน้ำเริ่มเสียแล้ว ยิ่งตัวเลขใกล้กันเท่าไหร่อันนั้นคือน้ำเสียแล้วอ่าเนี่ยเห็นไหม อันนี้ วันที่หนึ่งเนี่ยก็คือห่างน้ำถามว่าทำไมห่างน้ำเพราะว่าวันที่สองเนี่ยน้ำเริ่มเสียสามน้ำเริ่มเสียสี่น้ำเสียเนี่ยสามสามสี่เนี่ยน้ำเสียแล้ว เห็นไหมเพราะว่าตัวเลขต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่สิบหกอันนี้คือต่ำสุดละสูงสุดอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดเองกุ๊บเอาทุเอาจุดทศนิยมออกนะ เอากันแค่แบบเลขหลักๆเลย สิบหก ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุดมันห่างกันแค่ห้าเองถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันเทียบวันที่หนึ่งเนี่ย ต่ำสุดสิบสามสูงสุดยี่สิบสามมันห่างกันเป็นสิบเลยยิ่งตัวเลขห่างน้ำยิ่งดีนะครับ ยิ่งตัวเลขห่างน้ำยิ่งดีถ้าเกิดมองด้วยตัวเลขเนี่ยคนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาจะรู้นะฮะแต่ถ้าเกิดคนที่ดูไม่เป็นเนี่ยไปดูกราฟอะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันต่างกันมากนะครับเนี่ยแล้วพอ ขึ้นมาวันที่สี่เนี่ย มันเริ่ม ลดไปสิบสี่แล้ว แล้วสูงสุดคือ ยี่สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบสองห่างกันเท่าไหร่แปดถูกไหม อ่ะประมาณนั้นอ่ะห่างกันแปด แล้วพอ วันถัดไป มันลงไปถึงสิบสอง แต่สูงสุดคือยี่สิบสามเห็นไหมสิบสองกับยี่สิบสามห่างกันเก้าละถูกปะไม่ใช่เก้าสิสิบเอ็ดสิ อ้าวเนี่ยสิบสอง สิบสองยี่สิบสามอ่ะห่างกันสิบเอ็ด ก็อย่างที่บอกว่ายิ่ง ช่วงมันห่างกันเท่าไหร่เนี่ย น้ำขึ้นลงอ่ะมันยิ่งสูง สิบสอง ยี่สิบสาม สิบสองเนี่ยเห็นไหมความขึ้นลงของกราฟอ่ะ นั่นแสดงว่าวันนี้ วันที่สี่เนี่ยก็คือสอนชอบแล้ว วันที่สี่สอนชอบภาษากลางเขาพูดว่าอะไรวะ จำไม่ได้อะ แต่แถวบ้านก็คือน้ำเสียกับสอนชอบกับน้ำชอบอ่ะประมาณนี้ ก็คือน้ำเสียก็คือน้ำที่ไม่ควรแก่การไปยุ่งอะไรวุ่นวายอะไรกับการตกปลาเลยอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้ววันที่น้ำชอบก็คือโอ้โหแจ่มมากกับการตกปลาอะไรอย่างนั้น นะฮะ ก็จะประมาณนี้ก็คือให้ไปดูว่าไอ้วันนั้นน่ะตัวเลขสูงสุดกับต่ำสุดมันห่างกันมากน้อยแค่ไหน ยิ่งห่างกันมากน้ำยิ่งดียิ่งห่างกันน้อยน้ำยิ่งไม่ดีแค่นั้นแหละแล้วก็จะจำไว้ว่า ถ้าเกิดสมมุติน้ำมันเริ่มต่ำความห่างของตัวเลขมันมันน้อยแสดงว่าน้ำกำลังจะเสียแล้ว และเกิดสมมุติตัวเลขของมันเริ่มขยาย กว้างขึ้นแสดงว่าน้ำกำลังจะชอบเขาเลยเรียกว่าสอนชอบกับห่างน้ำ ห่างน้ำคือกำลังจะเข้าน้ำเสียสอนชอบก็คือกำลังจะเข้าน้ำชอบก็คือเข้าน้ำดีนั่นแหละ เนาะวิธีดูง่ายๆไม่รู้เพื่อนๆงงหรือเปล่านะครูอธิบายคร่าวๆไม่ถูกอะ อ่ะเดี๋ยวมายกตัวอย่างอีกวันหนึ่งเดี๋ยวกูหาวันก่อน อ่ะเพื่อนๆเจอแล้วอันเนี้ยคือน้ำโคตรดีเลยก็คือหน้าเดิมเลยนะเดือนพฤศจิเหมือนกันปีหกแปดเนี่ย ก็คือวันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ วันที่หนึ่งที่กูให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ก็คือมันกำลังจะเข้าน้ำเสียเนาะ พอ วันที่สองเริ่มห่างน้ำหนึ่งสองเริ่มห่างน้ำสามสี่เนี่ยน้ำเสียแล้ว ห้าเริ่มสอนชอบนะครับ พอเข้าวันที่หกเนี่ยน้ำเริ่มชอบแล้วดูวันที่เจ็ดวันที่แปด น้ำมันต่ำมากเลยไหมลงไปถึง ศูนย์จุดแปด อ่ะ ศูนย์จุดแปด นี่ถ้าเกิดสมมุติว่า แถวนี้เขาเห็นกันคือเป็นช่วงหาหอยและช่วงขุดหอย ขุดหอยหมายถึงว่าไปขุดหอยหวานด้วยมือเปล่าอ่ะ เออเพราะว่าอันนี้มันลงไปได้ไปได้ถึง ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมมันสูงสุดเนี่ย สองจุดเจ็ด สองจุดหก อ่ะ สองจุดเจ็ด คือมันห่างกันเกือบยี่สิบอ่ะ มันน้ำมันดีมากเนี่ย เห็นไหมพอช่วงนี้ น้ำเสียไอ้ช่วงนี้ห่างน้ำน้ำเสีย สอนชอบน้ำชอบแล้วมันก็จะกลับไปห่างน้ำเหมือนเดิมมันจะวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะแล้วสังเกตที่กูบอกว่ามันจะถ้าเกิดอยู่ในตารางอย่างนี้นะ น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ย น้ำสูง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 แล้วมันก็จะกลับมาแล้วก็สูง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 เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆและน้ำแต่ละน้ำเนี่ยมันจะล้น สมมุติว่าวันนี้น้ำสูงสุดอยู่ที่วันที่หนึ่งนะน้ำสูงสุด อยู่ตอน สองโมง เห็นไหม พรุ่งนี้มันก็จะล่นไปอีกเนี่ยแต่ว่ามันน้ำเสียมันดูไม่ได้ดูน้ำชอบดีกว่า อ่ะเห็นไหม สูงสุด ตอนสิบเอ็ดโมงนะฮะอันนี้คือเวลานะสิบเอ็ดโมง เนี่ยสูงสุด แล้วมันก็จะบวกไปอีก มันก็จะบวกไปอีก บวกไปอีกวันละห้าสิบนาทีอ่ะ พรุ่งนี้จะสูง สมมุติว่าวันนี้สูงสิบเอ็ดโมง พรุ่งนี้ก็จะสูงประมาณสิบเอ็ดโมงห้าสิบเนี่ยมันก็จะล่นไปเรื่อยๆล่นไปเรื่อยๆมันเนี่ยตัวเลขเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ไม่รู้มันเป็นกลไกอะไรของโลกนะแต่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีเอ้ทุกทุกครั้งอ่ะเดี๋ยวให้ดู ว่าจริงไหม อันนี้ของเดือนตุลาเนาะ เนี่ยเห็นไหม สูงสุด ยี่สิบห้ายี่สิบหก เนี่ยยี่สิบหกเห็นไหม ยี่สิบหกตอน บ่ายโมงครึ่งเพราะว่ามันมันมีแค่สองเลขนะครับก็คือบ่ายโมงครึ่งเนี่ย ขึ้นมาสองโมงกว่าละเนี่ยขึ้นมา สามโมงกว่าละเนี่ยขึ้นมาสี่โมง เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะบวกเพิ่มวันละห้าสิบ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  ประมาณนั้นเพื่อนๆก็ สอนคร่าวๆไม่รู้เพื่อนๆเข้าใจป่ะนะกูไม่รู้ว่ามันจะสอนรัดยังไงอ่ะ ก็เอาเป็นว่าจำง่ายๆก็คือ ยิ่ง น้ำต่ำสุดกับสูงสุด เลขมันห่างกันแค่ไหน นั่นแสดงว่าน้ำดี แต่ถ้าเกิดเลขต่ำสุดกับสูงสุดมันห่างกันนิดเดียวแสดงว่าน้ำเสียนะฮะ ดูง่ายๆแล้วก็ไปหาวันที่น้ำดีที่สุดกับน้ำวันที่น้ำเสียที่สุดแล้วเราจะเจอห่างน้ำกับสอนชอบแล้วก็จะเป็นอีหลอบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆ เจ็ดแปดวันประมาณเนี้ยประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วก็เริ่มใหม่ หกเจ็ด วันแล้วก็เริ่มใหม่ประมาณนี้จะพูดเหมือนว่าทุกๆวันพระก็ไม่ได้แต่มันก็คล้ายๆเนาะวันพระก็อาทิตย์อาทิตย์ละวันอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน ก็ไปหาตัวเลขว่า อยากไปตกปลาก็ไปหาเลขว่าเอ้ยวันไหนน้ำน้ำดีก็ ตัวเลขต่ำสุดกับสูงสุดยิ่งเยอะยิ่งดี น้ำมันจะได้ขึ้นลงดีขึ้นลงดีอะไรประมาณนั้น นะฮะ เพื่อนๆเราคงเข้าใจกันแหละ <laughs> เนาะ ก็โอเคก็ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจนะครับที่ iKRUFF KT เนาะกรุ๊ปจะลง ทั้งปีนะฮะทั้งปีเลย เดี๋ยวทั้งปีเลย อันนี้คือกำลังจะสแกนเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะ ตั้งโพสต์ลงล่วงหน้าไว้ถ้าเกิดเดือนไหนกรุ๊ปยังไม่ได้ลงเพื่อนๆทักมาได้เลยนะครับว่าเฮ้ยไม่เห็นลงของเดือนหน้าเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาบอกว่าสมมุติว่าวันนี้เดือนกรกฎาคม เพื่อนๆบอกว่าขอของเดือนมีนาเมษาหน่อยไม่ให้นะครับแล้วกรุ๊ปจะบล็อกด้วยนะครับ เพราะว่า เรามีกติกาของเรากันอยู่แล้วนะครับกรุ๊ปลงทุนซื้อมาให้เพื่อนๆได้ใช้กัน รบกวนเพื่อนๆนะครับ กรุ๊ปไม่อนุญาตให้ทำซ้ำนะครับ กรุ๊ปอนุญาตให้แชร์เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆต้องทำซ้ำไปซื้อกันเอาเองนะครับ ไม่ต้องมาดูที่กรุ๊ปเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆสามารถซื้อเองได้เลยนะครับทักไปที่กรมอุทกศาสตร์ กองทัพเรือไปซื้อกันได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่อยากซื้อก็รอแล้วก็ไม่อนุญาตทำซ้ำเพราะกรุ๊ปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว นะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าหายดีแล้วจะกลับไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆชมเหมือนเดิมแล้วก็จะอัปเดต การเพาะพันธุ์ปูด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเสาร์นี้ไปแล้วสวัสดีครับ